สวัสดีค่ะ ขนมสีส้มปะทะ
สีมิ้นท์อ้าวไปไหนล่ะขนมของเราอะ
ก็อยู่ด้านหลังเธอไง
เริ่มจากอะไรก่อนดีอะปิ่นมุก
ก็ต้องเป็นช็อกโกแลตสิ ของดีอะอ่ะ มาหยิบกันเลย สีส้ม ช็อกโกแลตรสส้ม
สีมิ้นท์ช็อกโกแลตรสมิ้นท์ตามสีเลยนะคะเพื่อนๆ
ครั้งเนี้ยใครเริ่มก่อนดีอะใครเริ่มก่อนอะใบหยก
ครั้งนี้เธอเริ่มก่อนก็แล้วกันนะ ฉันเริ่มที่หลังก็ได้
อ้าว ถ้าเธออยากให้ฉันเริ่มก่อนแบบเนี้ย ฉันก็เหมือนทำตามคำสั่งเธอสิ เธอแหละ เริ่มก่อน
เฮ้ยก็ได้ก็ได้ แต่ฉันน่ะไม่ได้อยากเริ่มก่อนเลยอะเนี่ย
นั่นแหละ เธอเริ่มก่อนเลย เธอต้องทำตามคำสั่งฉัน
งั้นมาเริ่มที่ช็อกโกแลตรสมิ้นท์กันเลยนะคะรสเปปเปอร์มินต์แกะกันเลยค่ะ อืมหอมมิ้นท์ค่ะทุกคน คล้ายๆหมากฝรั่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนลองหน่อยหืมกินยาสีฟันนี่ใบหยกเหมาะกับเธอเลยนะเนี่ย กินไปด้วย ฟันจะได้สะอาดไปด้วย ฟันน่ะ จะได้หายเหลืองสักที
เฮ้ยด่าแต่ฉันน่ะปิ่นมุก ถ้ามีรสมะกรูดนะ ฉันจะให้เธอกินเป็นคนแรกเลย เธอกินเข้าไปอ่ะจะได้ขจัดรังแคที่อยู่บนหัวของเธอไง มา มากินกันเลยค่ะ โอ้ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นครีมค่ะ อืม ด้านในเป็นนิ่มๆ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นน้ำปั่นก็รสคล้ายๆมิ้นท์ช็อก แต่เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นขนม กินง่าย แถมยังอร่อยด้วย หวานกำลังพอดีเลยค่ะ เอาไปเลย เก้าจุดห้า คะแนน
อามารสส้มของฉันบ้าง ใบหยก เธอดูให้เต็มตานะ อืม กลิ่นหอมอยู่นะเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่หอมเท่ารสมิ้นท์ของเธออะ
ก็นั่นแหละ กลิ่นเธออะมันไม่โดดเด่นเท่าของฉันหรอก
มันก็อาจจะอร่อยกว่าก็ได้ ถึงกลิ่นน่ะ มันจะไม่สู้ของเธอ นี่ อืม ด้านในอ่ะจะเป็นครีมนุ่มๆ หอมหวานมาก
เฮ้ย
แต่ปิ่นมุกอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอาไปแปดคะแนนนะคะ
ช
ชน
น
อืม อืมต่อไป ลูกอมปราศจากน้ำตาล
ของใบหยกสีมิ้นท์ก็เป็นรสมิ้นท์เหมือนเดิมนะคะ
ส่วนของปิ่นมุกเป็นรสสไปซี่แมนดาริน แมนดารินคือชื่อสายพันธุ์ส้มนะคะ ก็คือได้กินส้มเหมือนเดิม มา
มา
มากินล้างปากกันเลย
มากินล้างปากกันเลยเมื่อกี้กินของหวานแล้ว
ใช่
มา เรากินคนละเม็ดก็พอเนาะ
ได้
อืม เม็ดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
หืม เม็ดใหญ่ขนาดนี้จะเข้าจมูกฉันได้ไหมนะ อืม เข้าได้จริงๆ
เฮ้ย ปิ่นมุก เธอจะทำอะไรอ่ะ ปิ่นมุก
อืม เค็มปี อืม หอมส้มมาก
มา เรามากินดีๆกันดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าเราอ่ะมีอารยธรรม
อ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายการอาหารสี สีส้มปะทะ
สีมิ้นท์
เพื่อนๆชอบสีไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
และอยากให้เราทำสีไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Pinmook Family TV ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะคะ
ตรงนี้เลย